ว่าบ่มีไผมาตัวนี่แหมไปจั่งใดมาจั่งใดน้อ คือบ่มีไผมาเลยน้อ
สิ่งที่จะต้องพิสูจน์ต่อไป มีสองส่วนสำคัญจากคำพิพากษาฉบับนี้ที่จะต้องรอคัดคำพิพากษาฉบับเต็มเสียก่อนนะครับ ก็คือส่วนที่มีการอ้างว่าพยานหลักฐานหลายอย่างไม่สามารถส่งมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ สืบเนื่องมาจากได้ส่งให้อัยการโดยต้นฉบับแล้ว และส่งไปยังศาลไม่สามารถนำส่งให้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้นั้นเนี่ย บัดนี้ก็หมดข้ออ้างแล้วนะครับ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะร้องขอเพื่อทำให้มาประกอบสำนวน ในเรื่องคดีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ ประการที่สองก็คือคำให้การที่เป็นไปตามคำพิพากษาเหล่านั้นนี่นะครับ มีคำให้การใดที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง หรือมีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ อันนั้นก็ต้องมาประกอบเพื่อความสมบูรณ์แห่งคดี และเรียนให้ทราบว่าณขณะนี้ก็ทราบว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ก็จะมีการประชุมพนักงานสืบสวน เรื่องสืบสวนที่ ยี่สิบทับสองห้าหกแปด ซึ่งเป็นเลขสืบคดีนี้นะครับ ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร โดยเท่าที่เราทราบในวันนี้ก็คือจะมีการประชุมเป็นครั้งที่สามของปีนี้ คือครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกานะครับ ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์หรืออาคาร เอ ณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ผู้สื่อข่าวสามารถไปตามได้ โดยระเบียบวาระสำคัญแม้จะเป็นช่วงเช้า แต่เราไม่รู้ว่าประชุมเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมทราบมาว่านอกจากระเบียบวาระที่หนึ่งคือเรื่องประธานแจ้งต่อที่ประชุม แล้วก็รับรองรายงานการประชุมแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องเพื่อทราบไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความคืบหน้าการสืบสวน และคดีนี้แหละครับ ก็คือการติดตามผลการพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรี แสดงว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษรอคำพิพากษาฉบับนี้ครับ เป็นเหตุมาประกอบคดีนะครับ ไม่ใช่นิ่งเฉยหรือไม่มีมูลคนละเรื่องกันนะครับ เขานำพยานหลักฐานและมูลอันเนื่องมาจากคำพิพากษานี้มาประกอบเป็นสำนวน และก็ยังมีการวาระเพื่อพิจารณาเท่าที่ผมทราบมานะครับ คือมีวาระการพิจารณาแนวทางแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าคำพิพากษานั้นเป็นเหตุที่ทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปสืบสวนเพิ่มเติม และพิจารณาแนวทางติดตามผลการสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ทั้งหมดที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ ว่ามีการกระทำอย่างไร มีการให้ความร่วมมือมากน้อยอย่างไร แล้วก็เพื่อดูในการพิจารณาในการดำเนินการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ และทราบมาว่าจะมีการพิจารณากรณีที่มีหนังสือของกองบังคับการปราบปรามทำถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกแปด การดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ยังมีการพิจารณาขอขยายระยะเวลาสืบสวน แสดงว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องพิจารณาเรื่องการขยายเวลาด้วยนะครับ และก็รวมถึงการมอบหมายภารกิจที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมและรวมถึงวาระอื่นๆนะครับ ก็แสดงว่าที่บอกว่าจะไม่มีมูลทุกอย่างปิดเกมแล้วอาจจะไม่ใช่นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ต้องรวบรวมจากสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีนั้นมาประกอบในการพิจารณาในคำร้องการสืบสวนคดีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมเรียนตามตรงว่าผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับ ว่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ศาลท่านจะพิจารณาในคดีนี้ก็เรื่องเนื่องด้วยการต่อสู้คดีความระหว่างโจทก์และจำเลยที่จะเลือกข้อหาโดยอัยการด้านหนึ่งนะครับ จังหวัดนนทบุรี และก็โจทก์ร่วมก็คือทนายครับ